ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วกับ spin off อุลตร้าแมนเรกูรอส spin off ภาคแยกจากมินิซีรีส์อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟภาคทางแยกแห่งชะตา ที่จะเล่าเรื่องที่มาความเป็นมาของอุลตร้าแมนเรกูรอสก่อนที่จะถูกพวกเดอะคิงดอมลักพาตัวมา โดยเนื้อเรื่องของ spin off ภาคนี้มีอยู่ว่าอุลตร้าแมนเรกูรอสชาวอุลตร้าหนุ่มปริศนาที่ได้ตกลงมายังดาวเคราะห์ดีซิตี้แห่งกลุ่มดาวราศีมังกร ในสภาพที่เกือบจะปางตาย แต่ก็ได้มาสเตอร์อารูเดสุดยอดปรมาจารย์แห่งหมัดอสูรมายาคอสโมช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เขาได้สูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับตัวเองไป ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วมาจากที่ไหนจำได้แค่ว่าตัวเองนั้นชื่อเลกูลอส มาสเตอร์อารูเดเลยรับเขามาเป็นศิษย์แห่งสำนักเพลงหมัดอสูรมายาคอสโมเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับเลกูลอสเพื่อรอวันที่เขานั้นจำตัวเองได้ และร่วมฝึกฝนเพลงหมัดอสูรมายาคอสโมนี้ไปพร้อมกับเหล่าศิษย์ร่วมสำนักณแต่นั้นเป็นต้นมา เรามาดูตัวละครหลักๆใน spin off ภาคนี้กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวเอกของเรื่องอย่างอุลตร้าแมนเรกูลอส Early Style หรือเรกูลอสตอนที่ยังไม่ได้สักรอยสักรูปมังกรกับพยัคฆ์ไว้บนแขนทั้งสองข้าง และไม่ได้สวมกำไลโซ่ตรวนที่ข้อมือทั้งสองข้าง พอเอามาเทียบกับเวอร์ชันปัจจุบันนี้แล้ว ก็ดูจะโล่งๆหน่อยนะสำหรับเวอร์ชัน Early Style แต่ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนที่ในเวอร์ชัน Early Style ยังไม่ได้สักรอยสัก ก็เป็นเพราะว่ายังไม่ได้รับสืบทอดวิชาหมัดมังกรแดงอัคคีกับหมัดพยัคฆ์ขาวอัศนีมาเลย และพอได้รับสืบทอดวิชาหมัดทั้งสองนี้ ก็จะกลายเป็นอุลตร้าแมนเรกูลอสผู้ใช้วิชาหมัดมังกรแดงพยัคฆ์ขาว อย่างที่พวกเราได้เห็นในปัจจุบันนี้ ซึ่งการได้รับวิชาหมัดอสูรมายาคอสโมทั้งสองวิชานี้ได้มาได้ยังไง และมีวิธีการรับสืบทอดวิชาเพหมัดอสูรมายาคอสโมมายังไงทำไมต้องมาในรูปแบบของรอยสักกันด้วย ก็คงต้องลองไปหาคำตอบใน spin off กันเอาเอง ต่อมาก็จะเป็นเหล่านักสู้แห่งสำนักเพลงหมัดอสูรมายาคอสโมกันแล้วนะครับ ซึ่งสำนักนี้เป็นสำนักเพลงหมัดที่รวมเหล่านักสู้สุดแกร่งแห่งดาวดีซิตี้เอาไว้มากมายเลย แล้วก็ยังเป็นสำนักที่เลกูลอสสังกัดอยู่เพื่อฝึกฝนวิชาอีกด้วย ซึ่งนักสู้ในสำนักนี้จะมีใครกันบ้าง มาแนะนำตัวกันที่เหล่าลูกศิษย์ของสำนักนี้กันบ้าง ประกอบไปด้วยสปีก้านักสู้สาวเพียงคนเดียวในสำนักไพหมัดอสูรมายาคอสโม เธอคือผู้ใช้วิชาหมัดเสือดาวแช่แข็งความเร็วสูง ที่มีพลังความสามารถในการแช่แข็งใส่ศัตรูได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างมาก จนทำเอาศัตรูนั้นมองแทบไม่ทันเลยทีเดียวอัลบิโอหนึ่งในศิษย์สำนักเพหมัดอสูรมายาคอสโม ผู้เป็นศิษย์พี่ของเลกูลอสเป็นผู้ใช้วิชาหมัดนกกระเรียนทะยานฟ้า ซึ่งมีความสามารถในการควบคุมสายลม และโจมตีใส่ศัตรูด้วยท่วงท่าที่งดงามบนท้องฟ้า ฟาลุกลุกไปไหน หนึ่งในศิษย์สำนักเพลงหมัดอสูรมายาคอสโม ผู้เป็นศิษย์พี่อีกคนของเลกูลอส เป็นผู้ใช้วิชาหมัดอสรพิษวาลีมายา ที่สามารถควบคุมกระแสน้ำจนศัตรูนั้นตกตะลึง ในท่วงท่าการเคลื่อนไหวที่อ่อนช้อยตามกระแสน้ำ ต่อมาก็จะเป็นระดับปรมาจารย์กันบ้างกับ Instructor โฟลอสหรืออาจารย์โฟลอส ปรมาจารย์แห่งหมัดอสูรมายาคอสโม ผู้มีทั้งความจริงจัง และเคารพในเพลงหมัดอสูรมายาคอสโมเป็นอย่างมาก เป็นผู้ใช้วิชาหมัดพยัคฆ์ขาวอัศนี ที่มีพลังในการควบคุมสายฟ้า ดุดั่งฟ้าแลบที่คมกริบ ทูบาน นักสู้แห่งสำนักเพลงหมัดอสูรมายาคอสโม ผู้รักในความอิสระเสรีไม่ชอบอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ใดๆ เป็นผู้ใช้วิชาหมัดมังกรแดงอัคคี ที่มีพลังในการควบคุมเปลวไฟ และถนัดด้านการจี้จุดตายสัตว์ศัตรูให้หมอกกระแตตุ๋ยปุยเย่ได้อีกด้วย สองคนนี่แหละ ทั้งทูบานและอาจารย์โฟลอสที่เป็นคนสอน และก็มอบวิชาหมัดมังกรแดงพยัคฆ์ขาวให้กับตัวของเลกูลอส ซึ่งเรื่องราวการได้วิชานี้จะเป็นยังไง คงต้องลองไปดูกัน แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วกับมาสเตอร์อารูเดสุดยอดปรมาจารย์แห่งสำนักเพลงหมัดอสูรมายาคอสโม เขาคือผู้ใช้วิชาหมัดกระทิงกาบาน่า ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นวิชาหมัดอสูรมายาคอสโมที่แข็งแกร่งที่สุด
ขี้โม้ชะมัด
และยังเป็นอาจารย์ที่คอยชี้แนะและคำสอนให้กับอุลตร้าแมนเรกูลอสในการฝึกฝนวิชาหมัดอสูรมายาคอสโมอีกด้วย ปัจจุบันเขาก็ได้ถูกแอสซูลูตเดโบโลแอบซูลูเทียมกระสอบทรายแห่งกองทัพเดอะคิงดอมสังหารไปแถมยังถูกขโมยพลังหมัดกระทิงกาบาน่าไปเป็นของตัวเองอีกด้วย เพราะเหตุนี้เองที่แอสซูลูตเดโบโลสามารถใช้หมัดกระทิงกาบาน่าได้ ก็เพราะไปขโมยของเขามานั่นเอง และเป็นเหตุที่ทำให้เลกูลอสแค้นเคืองในตัวของเดโบโลไปอย่างมาก เพราะมันได้ฆ่าอาจารย์ผู้เปรียบเสมือนผู้มีพระคุณต่อเขา เลยกลายเป็นคู่แค้นคู่ปรับกันจนถึงทุกวันนี้ แต่จะมีอะไรมากกว่านี้อีกไหม ก็คงต้องลองไปติดตามกันใน spin-off อุลตร้าแมนเลกูลอส นี่คือ spin off ที่จะเปิดเผยเรื่องราวของอุลตร้าแมนตนนี้ ในตอนที่อยู่สำนักเพลงหมัดอสูรมายาคอสโมในดาวเคราะห์ดีซิตี้ว่าเขาผ่านอะไรมาแล้วกันบ้างกว่าจะมาเป็นปรมาจารย์แห่งหมัดอสูรมายาคอสโม ผู้ใช้หมัดมังกรแดงพยัคฆ์ขาวผู้นี้ มีกำหนดการฉายทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งซูบุริยาอิมาจิเนชั่นเฉพาะแค่ที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนั้นนั้นในเร็วๆนี้จำนวนตอนยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะฉายกี่ตอน แล้วทางประเทศไทยบ้านเรารวมถึงประเทศอื่นๆ ที่มีฐานแฟนคลับอุลตร้าแมนจะได้ดู spin-off ภาคนี้ด้วยไหม ก็คงต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไป เป็นอีกหนึ่ง spin-off อุลตร้าแมนที่น่าดูเลยจริงๆ เพราะอุลตร้าแมนเรกูลอสได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยที่ประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่เปิดตัวมาใน Galaxy Fight ภาค สาม และถึงแม้ spin-off ภาคนี้จะเป็นการเปิดเผยเรื่องราวในอดีตของตัวเรกูลอส แต่พวกเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีเรื่องชาติกำเนิดของพี่แกว่าเป็นใครมาจากไหน มาจากดาวอะไรและกาแล็กซี่ไหน เพราะพี่แกความจำเสื่อมไปแล้วจำได้แต่ชื่อตัวเอง เรามาดูข่าวสารทางฝั่งของทีวีซีรีส์อุลตร้าแมนเด็คเกอร์กันบ้างล่ะครับ เตรียมพบกับสิ่งที่เหล่าแฟนๆอุลตร้าแมนไดนากับแฟนๆอุลตร้าแมนเด็คเกอร์กำลังรอคอยอยู่ ทั้งการกลับมาอีกครั้งในรอบ ยี่สิบห้า ปีของมนุษย์ดาวเกกอ เอเลี่ยนนักสู้ที่ได้ฉายาว่าปีศาจแห่งเหล็กกล้า จากซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาในตอนที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งแฟนๆซีรีส์ไดนากับแฟนๆช่อง YouTube ที่ขึ้นต้นด้วยเลข สี่ ต่างก็รู้จักเอเลี่ยนตัวนี้เป็นอย่างดี เพราะมันได้ปลอมตัวเป็นอุลตร้าแมนไดนาเพื่อท้าดวลกับไดนาตัวจริง และก็โดนช่อง YouTube ที่ขึ้นต้นด้วยเลข สี่ เอาไปล้อซะกลายเป็นฉากในตำนานเลยทีเดียว หลังจากที่เกกอแพ้ให้กับไดนาอย่างสมศักดิ์ศรี และขอดาบคืนไปด้วย เขาก็ไม่ได้โผล่มาในซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาหรือซีรีส์อุลตร้าแมนหรือ movie อุลตร้าแมนเรื่องไหนอีกเลย จนในตอนนี้เอเลี่ยนตัวนี้ก็ได้กลับมาโผล่มาอีกครั้งในซีรีส์อุลตร้าแมนเด็คเกอร์ซึ่งเป็น new gen ของไดนาก็เป็นอะไรที่ fan service แฟนๆซีรีส์ไดนาเลยทีเดียว แต่จะใช่ตัวเดียวกับที่โผล่มาในซีรีส์ของไดนาหรือเป็นคนละตัวแค่มาจากดาวดวงเดียวกันนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแถมไม่ได้มาแค่คนเดียวมากันเป็นสองพ่อลูกอีกด้วย โดยเกกอคนพ่อจะมีชื่อว่าเกรซ ส่วนเกกอคนลูกจะมีชื่อว่ามิกา ซึ่งบทบาทของสองพ่อลูกเกกอคู่นี้จะเป็นไง ก็ต้องไปติดตามกันในซีรีส์อุลตร้าแมนเด็คเกอร์ตอนที่ เก้า ที่จะมาในวันเสาร์นี้ แถมทาง Official ก็มีแอบใบ้มาด้วยนะว่าในตอนนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกันบ้าง ซึ่งจะเป็นยังไงงั้นรอดูกันต่อไป หลายๆคนอาจจะรอฉากในตำนานจากซีรีส์ไดนานี้อยู่สินะครับ ว่าในฉบับของเดกเกอร์ซึ่งเป็น new gen ไดนาจะออกมาฮาและสร้างตำนานขนาดไหน แต่ผมรอลีลาการต่อสู้ของเกโกในเวอร์ชั่นร่างจริงๆของพี่แกมากกว่า เพราะในซีรีส์ไดนาแทบไม่ได้เห็นพี่แกโชว์ลีลาในฐานะร่างจริงซะแอะเลย เห็นเอาแต่ปลอมตัวเป็นไดนาตัวปลอมอยู่นั่นแหละ ซึ่งลีลาการต่อสู้ของเกโกร่างจริงในซีรีส์ของเดกเกอร์นั้นจะออกมาเป็นไงนะเดี๋ยวรอดูกัน และเตรียมพบกับอาวุธใหม่ของหน่วยกัตซีเล็กรุ่น สอง ที่มาในรูปแบบของหุ่นยนต์ มีชื่อว่าปีศาจสมองกลเทราเฟเซอร์ โดยดีไซน์ของเทราเฟเซอร์จะเป็นการ rape มาจากเดสเฟเซอร์หุ่นยนต์ตัวร้ายจากภาพยนตร์อุลตร้าแมนไดนา and อุลตร้าแมนทีก้า movie crossover ของทีก้าและไดนาที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยถึงแม้หน้าตาจะดูออกไปทางวายร้าย แถมดีไซน์ก็ rape มาจากเดฟเฟเซอร์ที่เป็นวายร้าย แต่มันอยู่ฝ่ายพวกพระเอกนะเออ ซึ่งหุ่นเทราเฟเซอร์ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยสมาพันธ์สันติภาพโลก ที พี ยู มีหน้าที่ในการเป็นกำลังเสริมหลักสำคัญของหน่วยกัตซีเล็กรุ่น สอง และร่วมต่อสู้ไปพร้อมกับอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ โดยมี เอ ไอ สมองกลอย่างฮาเนทูหรือฮาเนจิโร่ในเวอร์ชั่นซีรีส์เด็กเกอร์มาคอยควบคุมหุ่นตัวนี้เพื่อการรบ ซึ่งบทบาทการต่อสู้ของหุ่นตัวนี้จะออกมาเป็นยังไง ก็คงต้องไปติดตามกันในซีรีส์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์ในตอนที่ สิบเอ็ด นี้
แต่เห็นดีไซน์อิงมาจากเดฟเฟเซอร์อย่างนี้ ก็แอบวางใจไม่ได้หรอกว่ามันจะอยู่ฝ่ายตัวดีไปตลอดนะ
แถมด้วยข่าวสารอัปเดตของผลงานที่อยู่ค่ายซูบุริยะเหมือนกัน
อย่างแฟรนไชส์โทคุอนิเมะแนวขายหุ่น เอส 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 เอส
กับ movie crossover กันระหว่าง เอส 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 ทั้งสองภาค ทั้ง Gridman และ dynazenon โดย movie ภาคนี้จะใช้ชื่อภาคว่า Gridman Universe
เออ ตั้งชื่อง่ายดี
ซึ่งภาคนี้จะเป็นการรวมเหล่าตัวละครบางส่วนจากอนิเมะ
เอส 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 เอส
Gridman
และ เอส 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 เอส
dynazenon มา reunion กลับมาอีกครั้ง
มาทั้งไอ้เจ้ายูตะ ทั้งลิกาจัง ทั้งโยโมกิ และโยเมะจังเป็นต้น
แต่ก็ยังไม่ประกาศเนื้อเรื่องของ movie ภาคนี้มาหรอกนะ
แม้แต่ตัวอย่างเรียกน้ำย่อยก็ไม่มีมาซะแอะ
เลยทำให้ไม่รู้ว่าเหล่าตัวละครของทั้งสองภาคนี้มาโคจรเจอกันได้ยังไง แล้วไปเจอกันที่ท่าไหน ก็คงต้องรอทางซูบุริยะโปรดักชั่นและสตูดิโอทริกเกอร์ที่ทำอนิเมะทั้งสองภาคนี้มาอัปเดตกันอีกที
เร็วๆหน่อยนะเดี๋ยวคนลืม
สิ่งที่แฟนๆโทคุอนิเมะ เอส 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 รอคอย ก็คงจะเป็นคู่พระนางจากภาคกริกแมนอย่างยูตะกับลิกะ อยู่ใช่ไหมครับ ว่าเมื่อไหร่จะได้คู่กันสักที รุ่นน้อยอย่างโยโมกิกับยูเมะจากภาคไดนาเซนอนแม่งนำหน้า
ไปแล้ว อย่าให้น้อยหน้ารุ่นน้องหน่อยเซ่
และรวมถึงการรวมร่างกันระหว่างตัวเอกของงานอย่างกริกแมนและไดนาเซนอน ว่ามันจะรวมร่างกันยังไง เพราะไหนๆก็เป็นการ crossover กันระหว่างอนิเมะขายหุ่นในแฟรนไชส์เดียวกันทั้งที ก็ต้องขายของเล่นกันหน่อยสิวะ เมื่อกี้เป็นข่าวสารจากทางค่ายซูบุริยาต่อไปก็จะเป็นข่าวสารจากฝั่งค่ายโตเอะกันบ้างละครับ เผยภาพหลุดของเล่นร่างใหม่จากโทคุทั้งสองแฟรนไชส์ของค่ายโตเอะทั้งฝั่งเซนไตและก็ฝั่งไรเดอร์ โดยมาเริ่มกันที่ฝั่งเซนไตอย่างขบวนการนักรบอวตารโดมบราเธอร์ส นี่คือภาพหลุดของเล่น figure ที่เผยให้เห็นถึงร่างใหม่ของดงโมโมทาโร่หัวหน้าของกลุ่มดงบราเธอร์ที่มีชื่อร่างว่าโกดงโมโมทาโร่นั่นเอง โกที่แปลว่าสีทองนะโดยก่อนหน้านี้ ซึ่งทางนิตยสารเทเลบีคุงก็ได้ใบ้เงาร่างอัปเกรดนี้ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ไม่วายที่จะมีภาพหลุดของเล่นที่มา spoil เอาซะได้ ซึ่งร่างนี้ถือได้ว่าเป็นร่างสุดยอดของดงโมโมทาโร่แล้วมั้ง หรือจะมีร่างใหม่ที่เหนือสุดยอดไปกว่านี้อีกก็ว่ากันไป โดยดีไซน์ของร่างนี้ก็มาในรูปแบบของร่างเดิม แต่ใส่เกราะทับลงไปอีกแล้ว คือ pattern อย่างนี้เห็นมาในเซนไตหลายเรื่องแล้วนะ
เห็นมาบ่อยจนเอียงละ
แค่เป็นร่างเดิมแต่ใส่เกราะทับลงไปก็เป็นร่างสุดยอดได้แล้วสำหรับผมผมชอบแบบที่เป็นดีไซน์ใหม่ไปเลย อย่างเช่นซูเปอร์เซนไคเซอร์เป็นต้นอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะมันดูลงทุนดี แต่ก็ให้อภัยได้เพราะร่างนี้ดีไซน์เกราะเท่ดี และที่สำคัญ อย่างน้อยร่างนี้ก็ไม่ได้ชื่อร่างว่าซุปเปอร์เหมือนเซนไตเรื่องอื่นๆก็ดีแค่ไหนแล้ว ซึ่งร่างนี้ดูท่าว่าน่าจะไว้ต่อกรกับพวกจูโตะที่ได้เผยตัวและเข้าเผชิญหน้ากับพวกดงบราเธอร์บ้างแล้ว ดูท่าว่าร่างโรโบทาโร่ของพวกดงบราเธอร์จะสู้พลังอำนาจของพวกจูโตะไม่ได้ซะแล้วทาโร่หัวหน้าของกลุ่มเลยงัดร่างโกเพื่อต่อกรกับพวกจูโตะโดยเฉพาะ
ละมั้งนะเอาจริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าร่างนี้จะมีบทบาทยังไงคงต้องรอไปดูในเรื่องเอาเอง
ตัดสลับภาพมาที่ฝั่งของไรเดอร์อย่างมาสค์ไรเดอร์กีสกันบ้างเผยภาพหลุดของเล่น
ดูท่าว่าน่าจะเป็นงาน soft
ที่เผยให้เห็นถึง Standard Form ประจำตัวของมาสค์ไรเดอร์ไทคูนไรเดอร์หน้าทานุกิจากซีรีส์กีสซึ่งดีไซน์ของตัวชุดเกราะจะมาในรูปแบบธีมนินจายังไม่ทราบชื่อร่างฟอร์มอย่างเป็นทางการของไทคูนร่างนี้รวมถึงเรสบัคเคอร์ที่ใช้แปลงร่างว่าจะใช้ชื่อว่าอะไรกันแน่ระหว่างชื่อนินจาฟอร์มหรือชิโนบิฟอร์ม ก็ต้องรอทาง Official หรือไม่ก็นิตยสารเทเลบิเดือนหน้าเปิดเผยชื่อร่างฟอร์มอย่างเป็นทางการอีกทีดีไซน์ของร่างนี้โดยส่วนตัวผมว่าทำออกมาได้เท่ดีแต่เป็นไรเดอร์ธีมนินจาทานุกิแท้ๆแต่ดีไซน์กลับดูเหมือนกับนินจากบแบบลูกพี่กามาจากเรื่องนารูโตะแทนที่จะดูเหมือนนินจาผสมกับทานุกิซะมากกว่าอารมณ์เหมือนกับไรเดอร์ไลท์กับไรเดอร์แจนเลยที่ดีไซน์กับต้นแบบดีไซน์ดูไปกันคนละทางมากเลยแต่ก็ช่างเถอะอย่างน้อยดีไซน์ก็ออกมาดูเท่ตามสไตล์นินจาดีก็พอหยวนๆกันได้เหลือแค่ไรเดอร์นาโกกิงเพนแมรี่และก็ดาแพนแล้วล่ะที่ยังไม่เผยร่าง Standard Form ของตัวเองมาที่มีโอกาสได้เห็นมากที่สุดก็คงจะเป็น Standard Form ของนาโกนั่นแหละส่วนที่เหลือก็อาจจะตามรอยไรเดอร์ที่รวดเร็วที่สุดในจักรวาลไรเดอร์ก็เป็นได้
ว่าไปนั่น <laughs> ฮ่าฮ่า
แล้วก็มาปิดท้ายข่าวสารกันด้วย v-cinext เรื่องใหม่ที่จะเป็นเนื้อเรื่องหลังจบซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ ฮิโรมิที่เพิ่งฉายจบไปที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้โดยไรเดอร์ตัวเอกของภาคนี้มากันตั้งสองคนเลยเอหรือสี่คนก็ว่าทั้ง มาสค์ไรเดอร์ เอเวอริตี้ไลท์ที่แปลงร่างโดยไดจิกับคางเงโร่รวมร่างกันกับ มาสค์ไรเดอร์เดมอสที่แปลงร่างโดยคาโดตะฮิโรมิขวัญใจมหาชนชาวประชาชนชาวประชาชีอะไรก็ว่ากันไปที่บอกว่าอาจจะมีตัวเอกตั้งสี่คนนี้ก็เป็นเพราะว่าในตัวอย่าง v-cinext ภาคนี้เผยให้เห็นถึงที่ยิ้มแบบมีเลสไนเปอร์ซึ่งคาดว่านี่อาจจะไม่ใช่ตัวของปู่ฮิโรมิแน่ๆอาจจะเป็นปีศาจภายในจิตใจที่เข้ามาสิงร่างตัวปู่เองก็เป็นได้ อารมณ์แบบคางเงโร่สิงไดจิกับเดวิลฮานะสิงฮานะแต่ก็ไม่รู้ว่าปีศาจของปู่ฮิโรมิจะมาดีหรือมาร้ายกันแน่ถ้ามาดีก็เป็นตัวเอกคนที่สี่ของเรื่อง แต่ถ้ามาร้ายก็เป็นตัวร้ายของเรื่องไปเลย และที่สำคัญสิ่งที่แฟนๆปู่ฮิโรมิกังวลเลยก็คือ ปู่แกจะตามรอยเฮียฟูวะกับเอจิที่ตายไปใน v-cinext ของตัวเองหรือไม่ เพราะสภาพของปู่แกตอนนี้ดูไม่น่าจะแปลงร่างเป็นเดมอนส์ไหวแล้ว ถึงแม้ไอ้คุณคาริสกิจะช่วยปรับแต่งเดมอนส์ไดเวอร์ของปู่แกให้เสถียรขึ้นแล้วก็เถอะ แต่ทางโตเอะคงไม่น่าจะเล่นมุกซ้ำแล้วหรอมั้ง แถมเพิ่งโดนคนดูด่าแบบยับไม่ยับไปในภาคสิบปีโอสซักขนาดนั้นคงเข็ดแล้วล่ะ ที่จะนำเอาตัวละครยอดนิยมมาเชือดทิ้งนั่นน่ะ แต่ก็คงต้องรอดูกันต่อไปอยู่ดีว่าจะออกมาเป็นไง และแน่นอน v-cinext ภาคนี้ก็จะยังมีร่างใหม่และขายของเล่นเหมือนเดิม กับสอง Vistamp ชิ้นใหม่ที่เอาไว้แปลงร่างเป็นร่างพิเศษประจำ v-cinext ภาคนี้ ประกอบไปด้วย Mega Black Vistamp และก็ Giant Spider Vistamp โดย Mega Black Vistamp ชิ้นนี้คาดว่าน่าจะเป็น Vistamp ของคางเงโร่ที่เอาไว้ใช้แปลงร่างเป็นไรเดอร์อีวิลร่างอัปเกรด เพราะของไดจิที่เป็นด้านสว่างก็มีร่างอัปเกรดอย่างโฮลี่ไลท์ไปแล้วทำไมด้านมืดอย่างคางเงโร่จะมีร่างอัปเกรดไม่ได้ล่ะ แล้วก็อีกอย่างสำหรับผมถือว่าร่างเอเวริตี้ไลท์คือที่สุดของไดจิกับคางเงโร่แล้วล่ะ ไม่อยากให้มีร่างใหม่ที่เหนือสุดยอดไปกว่าร่างนี้แล้วล่ะ ส่วน Giant Spider Vistamp ชิ้นนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นของปู่ฮิโรมิที่เอาไว้แปลงร่างเป็นเดมอนส์ร่างใหม่ หรือว่าจะเป็นของปีศาจของฮิโรมิที่เอาไว้แปลงร่างเป็นไรเดอร์ตัวใหม่กันแน่นะ แต่ดูจากสีของ Vistamp ชิ้นนี้ นี่มันสีของเดมอนส์ร่างแรกชัดๆ คงไม่ใช่ว่าพอแปลงร่างออกมาแล้ว จะเป็นเดมอนส์ร่างเดิมที่เป็นร่างใหม่ เหมือนเรียวไลซิงฮอปเปอร์กับ Almighty Saber หรอกนะ ถ้ามาแบบนั้นจริง อีกิโกะกับไวส์ก็ยิ่งจะดูเป็นตัวประกอบมากขึ้นกว่าเดิมนะสิเนี่ย แล้วก็จบกันสักทีแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้ง ถ้าชอบแล้วก็ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ตูนกันด้วยนะครับ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยล่ะ
งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.